เหมือนแถลงข่าวงานแต่งงานกันเนาะ
ตายแล้วเหรอ
เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ทุกครั้งเป็นข้าวใหม่ปลามันเสมอ
จริงๆคริสสิงเกิน7
ใช่
ปีแล้วพี่
อืม
เกิน7 ปีมาไกลเหมือนกัน
อืม
ตอนนี้ก็10 กว่าแล้วป่ะ แต่ถ้านับจากซีรีส์อะใช่
อืม
7-8 ปี
นี่คืออวดอะไรอ่ะ
อวดความสัมพันธ์ที่ยาวนานและมั่นคง
หุย
และหิวโหยว่าฉากนั้นอ่ะ เราใช้ mindset การแสดงคือหิวโหย
โห
หิวโหยเอาคุณมันอยู่ในเกาะคุณเห็นไหม
พี่นุ้ยปั่นเหงื่อพี่นุ้ยปั่นเหงื่อ
มันอยู่ในเกาะถูกว่ามันอยู่ในเกาะแล้วคุณก็เห็นว่าเหมือนคริสสิงกำลังจะแบบเล่นซีน love scene อะไรบางอย่าง เราก็คือนั่นแหละฮะเราแค่บอกเฉยๆว่าหิวโหย ครับผม ใช่ต้องรอดูนะความหิวโหยคืออะไร
ไม่แต่sotustheseries 4จูบ4 ครั้งใช่ไหมครับเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยก็4
อืม ภายใน EP เดียว
ถ่าย4 วันซีนจูบหมด4 วันผมงง
หิวโหยคริสสิงผู้หิวโหยครับผม
ขอร้องถ้าเกิดว่าจะเล่นเทรนแท็กเทรนอื่นนะฮะ
อืม
ดูน่ากลัวไปนิดนึง
เออ
เดี๋ยวเข้ามาแล้วจะเออแล้วเออ
เดี๋ยวคนอื่นเขาจะตกใจ
ไม่เพราะเราเคยถามแฟนๆไงตอนที่เราไลฟ์กันเล่นๆว่าแบบว่าเอ้ยการมี love scene มากเกินไปมันก็ไม่ได้ชินกับคู่เรามาโดยตลอดอะไรเงี้ยถามว่าเขาจะชอบกันไหมเหรอพวกเธอจะรับได้กันหรือเปล่าเขาบอกเอามาอีกเลยหิวโหยมากเอาอีกโตแล้วอะไรเงี้ย
ไม่เพราะว่าอย่างเมื่อวานอะที่ trailer ปล่อยออกมาฉากที่เห็นอะมีแต่นี่นะ
ก็ไม่แต่แบบอย่างนี้ใช่
เออ
ซึ่งมันยังไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งของ
ยังไม่ถึง
ความเป็นจริงที่จะเจอกันเลยครับใช่ มันต้องแบบมีท่ายากๆขึ้นเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย
เอาเป็นว่าตอนแรกตอนถ่ายแล้วก็เอ๊ะแต่ว่าจากการเวิร์กช็อปจากการดูบทซีรีส์ที่มันเป็นเพราะแฟนเก่าอะตัวละครที่เป็นแฟนเก่ากันมาเรื่องแบบนี้มันธรรมดาปะครับ
อืม ใช่
ถ้าจะหาขนาดเนี้ย
คือคนมันเคยคบกันมาใช่ป่ะตั้งนานแล้วอ่ะจะไม่เคยแบบนะเออมันก็ต้องนะเคยกินกันมาบ้างแหละ
เอ๊ะ แสดงความรัก
อืม
แสดงความรัก
ครับ
คือพอเลิกกันไปแล้วคือกลับมามันต้องแบบ up level อย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ผมยังไม่ได้บอกเลยว่าหลังจากเลิกกันแล้วกลับมา
อืม
อาจจะเป็นตอนคบกันอยู่ก็ได้
อืม
เคยเลิกกันก่อนปะ
ในเรื่องก็จะเล่าเป็นตั้งแต่ยังรักกันอยู่เลิกกันไปแล้วกลับมาทำงานด้วยกัน
อืม
อ๋อในเรื่องพี่อยากรู้ว่าฉากริมทะเลอ่ะมันตัดเร็วไปอ่ะ
มันก็ทำงาน
ตอนที่มันถ่ายจริงมัน
พี่มัน trailer มันก็ต้อง
แล้วไงเล่า
trailer มันก็ต้องตัดเร็วนิดนึงแล้วก็ถ้าอยากดูเต็มๆก็ดูในซีรีส์สิครับ
เออไม่แล้วเป็นยังไงฉากนี้ไง ไม่บอกหรอ
ฉากนี้
spoil อ่ะ
เอางี้ว่าฉากนั้นอ่ะเราใช้ mindset การแสดงคือหิวโหย
โห โห
หิวโหย เอาคุณมันอยู่ในเกาะคุณเห็นไหม
พี่นุ้ยปั่นเหงื่อพี่นุ้ยปั่นเหงื่อ
มันอยู่ในเกาะถูกว่ามันอยู่ในเกาะแล้วคุณก็เห็นว่าเหมือนคริสสิงกำลังจะแบบเล่นซีน love scene อะไรบางอย่างเยอะเหมือนกันนะ
<laughs>
เริ่มคุยกันอ่ะ
love scene เยอะเหรอ
พี่ มันถ่ายตอนผมอะหันไปมองน้องแล้วป่ะ วันนี้ด้วยเหรอ ถ่าย3 วัน 4 วันติดจนถ่ายมาถึงวันสุดท้ายอะ
วันนี้ก็มี
วันนี้ก็มี love scene เหรอ
แล้ว love scene ถอดเสื้อทุกอัน
เหรอ แล้วยังไง
และสภาพส่งผมสองคนอะ
ต้องทำกันบ้าน
เราจะยังไม่กินข้าวกันดีไหมนะ
เดี๋ยวพุงออกกันดิ
เออ